อุ้ยไม่เอ้ย เฮ้ยมารับไม่ทัน ได้3ตัว วันนี้ไปได้ของเล่นมาค่ะ จริงๆก็มาตั้งนานแล้วแหละทำเป็นองค์ทำเป็นแอคว่าแบบของเพิ่งมาส่ง แต่ยังไม่เคยเล่นในช่องนี้ไงไปเล่นช่องอื่นมา อันนี้จะเป็นเป็ดค่ะ น้องจะเป็นเป็ดที่เด้งออกมาได้โคตรสนุก สนุกจริง นี่ข้างในเขาจะมีแบบนี้มาให้ เป็นถุงแบบนี้ถุงนี้ก็จะมีแม่เป็ด แม่เป็ดเป็นแม่ คมเข้าปาก ก็จะมีแม่เป็ดเป็นแม่ทัพอย่างนี้ ทำน้องทำได้อย่างนี้ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะกระชอนเหรอที่ช้อนแล้วข้างในก็จะเป็นเหมือนน้องเป็ดแต่ไม่มีหัวนะ แล้วข้างในนี้อีกเขาจะมี สติกเกอร์เป็ดมาให้ด้วยมาให้แปะรอบๆตัวเครื่องนี้ แต่ตันไม่แปะค่ะ กลัวมันเก่า นี่ เครื่องจะเป็นแบบนี้ กลมๆแบบนี้ เวลาเล่นนะ เขาก็จะเอาเป็ดอะมาวางตรงนี้ วางตรงนี้ มีเสียงด้วยนะ โอ้ยเดี๋ยวเสียงดังด้วยประเด็นอ่ะ วิธีเล่นเด้อ ก็กดเป็ดลงอย่างนี้ กดเป็ดลงอย่างนี้นะ กดเป็ดลงอย่างนี้ แล้วพอมันหมุนถึงรอบใช่ไหม พอมันหมุนถึงรอบปุ๊บน้องเป็ดมันจะเด้งขึ้นว้าวอย่างนี้เลย เดี๋ยวปิดก่อนอุ้ยไม่ใช่แค่เด็กที่เล่นได้เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็เล่นได้ตายังชอบเลยโคตรติดใจเอาดิ เดี๋ยวแป๊บนึง ต้องเล่นหลายๆตัวมันถึงจะสะใจ นี่แม่เป็ดเราก็จะวางไว้ตรงนี้แม่เป็ดเขาก็จะหมุนตามเสียงเพลงมาเล่นก่อน เดี๋ยวมาเล่นกันแป๊บนึงนะขยับกล้องก่อน มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะวิธีเล่นโคตรง่ายเลยเราก็แค่เอาน้องเป็ดแต่ละอันที่อยู่ที่เขาแถมมาให้อ่ะเอาวางลงไปในตรงนี้ แล้วก็กดลงไปด้วยนะ กดลงไป เป็นของเล่นที่เล่นเราเพลินจัดเลยเอาแท้ อีหลีเด้ ไงปานนี้ก็ยังมาเล่นของเล่นเด็กหน่อยอยู่เนาะ ของเล่นเด็กสมัยเนี้ยมัน เล่นสนุกมากเลยอะ ชอบ ตันอย่างชอบเลย ทำไมอันนี้กดไม่ได้วะ เจ๊งแล้วเหรอ เพิ่งเล่นไปแค่ไม่กี่ครั้งเองพังแล้วเหรอวะ อุ้ย ต้องให้พี่หานมาซ่อมให้แล้วแหละน้องน่าจะพัง มาเริ่มเล่นกันเลย เราก็จะเปิดเครื่องตรงไหนตรงนี้ นี่เขาจะมีปุ่มเปิดเครื่องให้ นะ มา เอ้ยเอ้ยเอ้ย รับไม่ทันรับไม่ทัน อุ้ย อุ้ยไม่เอ้ย เฮ้ยมารับไม่ทัน ได้3 ตัว
ทำไมครับ
เล่นของเล่นโคตรสนุกเอาจริงๆโตขนาดนี้ก็ยังเล่นได้นะ ไม่ถ้าแม่ๆหรือใครก็ตามที่อยากซื้อไปเล่นก็ ซื้อได้เลย พิกัดทิ้งไว้ให้ใน ทิ้งให้ตะกร้าหน้าช่องนะ จะไม่ปักตะกร้าในคลิปนะคะจะปักหน้าช่องสามารถกดไปดูที่ตะกร้า หน้าช่องได้เลยอุ๊ยพี่ทางมันพังอันนึงอ่ะ
ไม่พัง
มัน จุ้มลงไม่ได้อันนึงอ่ะหนูเล่นจนพังแล้วอ่ะ หนูเล่นบ่อยเกินใช่ไหม
มันสนุก
มันสนุกจริงๆเนี่ยกดไม่ได้อันนึงเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซ่อม เรามีช่างซ่อมของเล่นอยู่แล้วมารอบสุดท้าย เอานะ รอบนี้มันต้องได้ อ่ะเริ่มแล้ว ต้องอุ้ยอุ้ยล้มหมดเลย อุ้ยว้ายอุ้ย จบละ อุ้ยมันเด้งไปหาที่รักอันนึงอ่ะ
อืม
จบละ ก็ประมาณนี้แหละโคตรสนุกเลย ถ้าใครอยากเล่นใครอยากจัดทิ้งพิกัดไว้ให้ในตะกร้าหน้าช่องนะคะสามารถไปกด สั่งซื้อได้เลย อันนี้จะไม่ปักตะกร้าในคลิปนะจะปักหน้าช่องค่ะ กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็จะเป็นรูปตะกร้ากดเข้าไปแล้วก็เลื่อนหาได้เลย สนุก ไม่ต้องเป็นเด็กก็เล่นได้ถ้าเกิดซื้อไปให้ลูกอ่ะซื้อไปให้เด็กๆที่ชอบดู iPad ดูโทรศัพท์เด็กๆที่ติดจอ ตอนว่า เลิกติดจอแน่นอนเล่นอันเนี้ยเพลินมาก และอีกอย่างเขาให้มาตั้ง2 อันอ่ะเล่นกับเพื่อนก็ได้ สลับกันเล่นสนุกแน่นอน หรือคุณแม่คุณพ่อ คุณน้าคุณอาอะไรก็ตามแต่เอาไปสามารถเอาไปเล่นกับลูกกับหลานกับน้องหลานเรียนโหลนอะไรเล่นได้หมดเลย ก็ประมาณนี้ละค่ะ มันสนุกจริงๆถึงมาบอกต่อแม่ป่ะเท่านี้ละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ไปแล้วบุย